ในความเดิมตอนที่แล้ว แก๊งเด็กน้อยได้เข้าไปในสวนสนุกสุดสยองของตัวตลกโรคจิต พวกเขาทั้งสามได้เผชิญหน้ากับเดอะคราวและหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากมากๆก็ตาม แต่ยังไม่หมดเท่านั้น พวกเขายังได้เผชิญหน้ากับห้องทรมานสุดแสนน่าสยดสยอง มีลวดหนามมากมายและมีเหล็กแหลมคอยทิ่มแทงพวกเขา เรามาติดตามดูกันดีกว่าว่าเด็กน้อยทั้งสามจะสามารถเอาชีวิตรอดออกจากสวนสนุกแห่งนี้ได้หรือไม่ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soomnyvivii Channel โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ยพี่แจ้หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวเพราะพี่กลัวเหมือนกัน
เออพี่ไม้น่ากลัวมากเลยเนี่ย
เอ้ย
พี่จิมมี่อยู่นี่ เฮ้ยในที่สุดพวกพี่ก็รอดมาได้มันน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยที่เนี่ยน่ากลัวมากเลยเราติดอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเราติดกับดักเลยอะใช่
ใช่ เหมือนเราถูกหลอกมาที่นี้เหรอ
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วไหมอ่ะ
เออ Fun House เหรอนี่ตัวเอ็นมันตกลงมาดิเราไม่ต้องซื้อหรอกเพราะคนขายมันไม่มีอะฉันว่าเราเข้าไปเลยดีกว่า
หรือว่าฟูลเฮาส์หนังเกาหลีสมัยก่อน
น่าจะใช่
อื้อฮือเพลงมาเลย
โหด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันน่ากลัวเสียงตัวตลกอะอันนี้อะไรอะ ฉันว่าเราต้องโดด
เหยียบแสงเหรออ้าว เอากูตาย
ฉันว่าเราต้องโดดโดดข้ามแหละไม่น่าจะได้อุ๊ย
เอ้ ย
ไอเราก็นึกว่าเก็บแสง
เรากลายเป็นผงสีชมพูไปแล้ว
ใช่
ห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะทุกคนแล้วทางมันยาวมากอะโอ้โฮแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้
เอ้ยอะ
โอ้โฮ
ทำไมกันวะ
เอ้ยอะ
แล้วทางมันแบบมันมึนหัวอะ
ต้องใช้ทักษะ
อืม อืม
เฮ้ยฉันรอดแล้วว่ะ
อุ้ย
ฉันออกมาได้แล้วโอ้โฮ
พี่ หนูรู้สึกว่าเรายิ่งเดินมันยิ่งเล็กไหม
ใช่ยิ่งเดินมันยิ่งเล็กลง
ใช่
อือหือ
มันเวียนหัว
โอ้ยที่นี่มัน
ทุกคนระวังกับดักนะ
ที่ไหนเนี่ยพี่แจง
อันนี้คือเรา มันก็มาให้เราเก็บแหละ อ้าว
อ้าวพี่ไม้
อ้าว
ไม่ใช่เก็บเหรอ
โอเคตรงนี้เนี่ยฉันคิดว่าเราน่าจะต้องระวังแหละเราเดินห่างๆมันหน่อยก็ดีเพราะว่ามันคือกับดักหมีคือหมีควายตัวใหญ่ยังต้องตายกับกับดักเนี้ย
อืม โอ้ยไม่นะ
คิดว่าต้องอุ๊ยระวังนะทุกคนอันไหนกระโดดได้ก็
อืม
วุ้ย
กระโดดเด้อ ระวังตกข้างๆด้วยนะเฮ้ยอันนี้เป็นอีกประตูหนึ่ง
อือหือ ไปแล้วโอ้
ประตู มิติ
โอ้โฮ
โอ้โห
โห
ยิ่งเวียนหัวอยู่กับอะไรแบบนี้
อ๋อนี่มันอะไรเนี่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า
ย
เหยียบแล้วหาย
ทุกคนระวัง ทุกคนระวัง
เหมือน Fall Guys เลย
โอ้โหแล้วห้ามโดน หมดเลย
อ้า
อะ
<laughs> ฟอร์กาย
โอ้โฮ มันยากมากเลยนะ คิดว่าฉันจะรอดไหมอะ?
นี่เป็นด่านที่ฉันเซียนที่สุดใน Fall Guys เลยนะจะบอกให้ วับตามมาเลยทุกคน
ฉันมาแล้ว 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 ฉันต้องใช้ทักษะการเล่น
ป้ามามา
Fall Guys เพื่อการกระโดด โอ้โฮฉันมาแล้ว
เออมา
ไป
เข้ามาแล้ว อิหยังวะนี่
โอ้โหนี่มันที่ไหนเนี่ยพี่
เหยียบแหละ
อือ
เฮ้ยโดดโดดโดดได้
ระวังระวังอ้า
โดดแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิม
ระวังอย่าไปชนนะ
โอเคๆ ๆ
ไอ้ตรงสีสีอันนั้นน่ะพี่
ใกล้จุ๊บแจงละโดดมาเลยเออ
อ้า ว มาน้องปางเร็ว ๆ สู้ ๆ น้องปางสู้ ๆ ปางสู้ๆเอ
มาแล้วมาแล้ว
อสวยๆไปแล้ว
เอ้ยเข้าประตู ปริศนาเอ้าที่ไหนวะเนี่ย
หืม ที่นี่มัน
อ้าวจิมมี่
จิมมี่ว่าไง
อุ๊ย
อุ้ยพี่ไม้อุ้ย
มันไม่ขึ้น roller coaster
พวกพี่ต้องเข้าไปที่ roller coaster แล้วล่ะ
มันออกจากที่นี่
เพื่อหาทางออกจากที่นี่
โอเค
เดี๋ยวสภาพนี้นะ
แล้วเราจะขึ้นยังไงอะเอ้ย
อุ้ย
อ้าว
พี่ช่วยด้วย
เอาอะไรอ่ะ
อ้าวปล่อยกูมาคนเดียว
อ้า
อ้าย ช่วยด้วย
เอา
ย
ช่วย
พี
อะไรอ่ะ
ด้วย
่
ไปไปที่หนึ่ง
ฉันว่าฉันต้องเสียวท้องมากแน่เลยอะ โอ้โฮมันสูงมา
โอ้โห
อืม
ก
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
โอ้โฮ
โอ้โหโอ้โห
หนียังไงมันขนาดนี้
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้ อันนี้ อันนี้สูง อันนี้สูงกว่าเดิม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สูงกว่าเดิม ตอนนี้ฉันมาถึงจุดสุดยอด และฉันกำลังตก
โอ้
ว้าว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ล่วงครับ
โอ้ย
เฮ้ย
พี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ
พี่แจงพี่ไม้
เออ
เฮ้ย
ตื่น
หัวจุ่มแล้วเนี่ย
ทุกคน
ฮะ พวกมิจิมมี่
พวกพี่อะหนีออกมาจากไอ้ Carnival นั้นได้แล้วนะ ยินดีด้วย แต่ว่าพวกเราเนี่ยขี้เกียจทำห้องของผู้ชนะ อ้าว
เอ้า
คือโล่งงี้เลยเหรอ
เอ้า แล้วแล้วเราแล้วเราจะมีรถมารับกลับบ้านไหมอะจิม
อ้าว
แล้วไอ้พวกนี้คืออีหยังมะ
มี่
เออ
เอา
ต้องทำอะไรอะ
อันนี้คืออะไรกันเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ย คือเรา เรา เรา เรารอดแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าแบบเขาขี้เกียจทำห้องผู้ชนะ
ครับ
แล้วเราก็มี
ก็เลย
roller coaster ให้เราอันหนึ่ง ให้เราไถกลับบ้านใช่ไหม?
โอ้เราก็ไม่มีรถมารับด้วยอ่
นี่แหละคือ
โอ้
ะ
โฮ เอ๊ย อะไร
อือ
แล้ว
เนี่ย
หือ
มันใช้ไอ้นั่นยังไง roller coaster
ไม่รู้
ใช้สเก็ตบอร์ดเก็บมาเมื่อกี้
โอ้โหสุดท้ายอ่ะก็หนีออกมาได้แต่ว่าไม่มีรถมารับกลับบ้านอือหื
น่าเศร้าอะ
อเอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้เราทั้งสามคนก็หนีออกมาจากสวนสนุกนรกได้แล้
เย
ว้
วู้ฮู้
โหแต่ว่าดีนะเนี่ยจิมมี่ให้เรามานั่งรอตรงข้างหน้าเนี่ยจะได้มีรถมารับกลับบ้าน
ใช่รอพ่อมาเนี่ย
ไม่
ไม่รู้ว่าขับรถถึงไหนแล้วอะ
อืมข้างในนี่ก็สยองมากๆเลยใครรู้
ไม่หนี
อ้าวทำไมพี่ไม้เป็นอะไรพี่
ไป เข้าอีกรอบรอบนึง
เอ้ย อ่ะสรุปข้างในมันก็สนุกดีนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันอีกรอบดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ
เฮ้ย
พี่ไม้เซอร์ไมกี้
ครับ
พี่แจง จุ๊บแจง Channel และช่องของ soomnyvivii
ผมเล่นจบแล้วรอบสอง
อ้าวพี่ไม้เร็วมาก
ฮะ ไวไปปะ
เร็วมาก
ออกไปออกเลย
อ่ะ ไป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 เราไปเล่นที่อื่นดีกว่า วันนี้พอแค่นี้แหละ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน
เจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ไปแล้วไปแล้วไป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 
วูน
อุ้ยเข้าถังขยะดีกว่า
เข้าได้เหรอ
บุ๋ง
ไม่ได้
เข้าไม่ได้
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง soomnyvivii ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะ อย่าลืม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
วันที่หนึ่งก็แล้วเนาะพี่กิต
อืม
วันที่สองก็แล้ว วันที่สามก็แล้ว นี่มันปาไปสิบปีแล้ว
เฮ้ย
เรายังอยู่ในคุกกันอยู่เลย ดูสิพี่กิตหัวหลิมขึ้นตั้งเยอะ
เย้
ผม ผมเท่าเดิมแต่หัวเล็กลง
กลับบ้าน
เออเนี่ยในคุกเนี่ยให้เรากินของเน่าๆจนพี่กิตขาดสารอาหารตาย
นาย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 ฟังไม่ฟังเสียงเราหน่อยเหรอ
อ๋อว่าไงนายเป็นไรหรอจุ๊บแจง